สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับช่องพลอยลี่ยู่ยี่อีกตามเคยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสบายดีนะคะ วันนี้นะคะพลอยก็ จะมาขอบคุณผู้หญิงคนหนึ่งและเขาเป็นไอดอลของพลอย แล้วพลอยก็ชื่นชอบในตัวเขามาก เขาคนนั้นก็คือพี่พิมรี่พายนะคะ ขอบคุณพี่พิมพ์จริงๆที่เป็นแบบอย่างให้กับพลอยนะคะ แล้วสิ่งหนึ่งที่พลอยขอบคุณพี่พิมพ์อย่างมากก็คือ ที่พี่พิมพ์ไปช่วยเหลือคนต่างๆ ที่คนที่ไม่ไม่มีโอกาสเท่าเทียมกับคนในเมือง หรือว่าเขามีโอกาสน้อยกว่า นับถือน้ำใจพี่จริงๆเลยค่ะ สิ่งหนึ่งที่พี่ทำให้พลอยเห็น พี่ทำด้วยใจหัวใจจริงๆ สิ่งหนึ่งที่พลอยรู้สึกตื้นตัน และก็รู้สึกขอบคุณจริงๆ ก็คือคลิปวันเด็กที่พี่พินไปช่วยเหลือชาวดอยหมู่บ้านแม่เกิบนะคะ แล้วก็มีดราม่ามากมายนะคะพลอยก็ตามไปอ่านคอมเมนต์ต่างๆนานาใต้ที่เขาดราม่ากัน และมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะคะ ที่ทำให้พลอยรู้สึกว่า เอ๊ะ ยังไง เกิดอะไรขึ้น คอมเมนต์นั้นเขาบอกว่าชาวดอย มีไฟฟ้าใช้ใช้ไฟฟ้าไปทำอะไรครับ โอ้โห ในฐานะที่พลอยเป็นชาวดอย และพลอยก็เติบโตมาในดอยนะคะพลอยจะมาพูดถึงความรู้สึกของพลอยกับนะคะ ว่าพลอยรู้สึกยังไงนะคะพลอยเชื่อว่าน้องๆเหล่านั้นก็มีความคิด และก็มีความหวังเหมือนพลอยนะคะ ในความคิดของพลอยนะคะ ชาวดอยก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนะคะทุกคน ไฟฟ้าถนน เป็นเรื่องสำคัญในชีวิตของเราทุกคนนะคะ ชาวดอยเองก็อยากมีไฟฟ้าค่ะ อยากมีถนนหนทางที่ดีลาดยางเหมือนกับในเมืองค่ะ อยากมีความสะดวกสบาย ที่จะทำให้เราได้มีชีวิตที่ก้าวหน้าขึ้น เราก็อยากจะมีอยากจะทำเหมือนกันนะคะทุกคน เพียงแต่เราแค่มีโอกาสน้อยกว่าคนอื่นๆเขานะคะ ในฐานะที่พลอยเป็นชาวดอย และพลอยก็มองไปที่คลิปนั้นที่พี่พิมพ์ถ่ายลงนะ พลอยเห็นถึงภาพภาพหนึ่งที่น้องๆเข้ามารวมตัวกัน แล้วไม่มีรองเท้าใส่ ไม่มีทีวี ไม่มีไฟ แต่งตัวมอมแมม พลอยอยากจะบอกว่าพลอยเคยอยู่ในจุดจุดนั้นมาก่อน พลอยเข้าใจความรู้สึกพวกเขาดีค่ะ เมื่อย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อนนะคะ ที่ที่พลอยอยู่ ดอยที่พลอยอยู่ ก็ไม่ต่างไปจากหมู่บ้านแม่เกิบนะคะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่ในหุบเขา ไม่มีอะไร ไฟฟ้าไม่มี ถนนลูกรัง ทุกวันนี้ก็ยังเป็นลูกรังอยู่นะคะทุกคน เพียงแค่ว่าดีขึ้นนิดนึงจากลูกรังที่แบบขรุขระหลุมเยอะๆ ใหญ่ๆ ตอนนี้ก็ยังเป็นยังมีอยู่นะคะทุกคน ไฟฟ้าก็ยังไม่มี มีแต่แผ่นโซลาร์เซลล์นะคะทุกคน สัญญาณโทรศัพท์ แทบจะไม่มีเลยค่ะ เราที่คนที่อยู่บนนั้น อยู่บนดอย อยู่ในที่แคบๆ มุมมองของเราก็จะแคบๆ แล้วก็เราคิดแค่อะไรที่เราเห็นแค่อยู่ แค่สิ่งที่เราเห็น เราไม่รู้เลยว่าในเมืองนั้นเขามีอะไร เขามีทะเลนะ เขามีห้างสรรพสินค้านะ เขามีนักร้องดาราชื่อดัง เขามีอะไรดีๆเยอะแยะมากมาย เขามีของกินดีๆ เราไม่รู้เลย จริงๆ ไก่ทอด ไข่ทอด เราไม่รู้หรอกว่าในเมืองเขาทอดกันยังไง เขากินกันแบบไหน เวลาที่เราจะกินเราก็จับไก่ที่อยู่ที่เราเลี้ยงเองในบ้านน่ะ เอามากิน นะคะ แล้วสิ่งหนึ่งที่พลอยเห็นแล้วพลอยรู้สึกประทับใจแล้วก็พลอยรู้สึกถึงกับน้ำตาไหลออกมา นั่นก็คือเด็กๆไม่มีรองเท้าใส่ เด็กๆไม่มีอะไรเลย พลอยนึกย้อนไปถึงชีวิตของพลอยตอนเด็กๆ เวลาอยากกินขนม ไม่มีตังค์ซื้อ ในหมู่บ้านร้านค้า แทบไม่มีเลย มีแค่ร้านเดียว น่าจะได้เป็นร้านค้าโชห่วยเล็กๆ อยากจะกินขนม พ่อแม่ไม่มีตังค์ซื้อให้ค่ะ แต่พอมีผู้ใหญ่ใจดี เข้าไปท่องเที่ยวในหมู่บ้านของเรา เราที่เป็นเด็กๆ วิ่งออกมาจากบ้าน ยืนต่อแถวกันข้างถนน แล้วก็ยกมือไหว้เขา ยกมือไหว้สวัสดีเขานะคะ แล้ว แล้วผู้ใหญ่ใจดีเหล่านั้น เขาก็ เขาก็เอาขนมมาแบ่งให้กับพวกเราทุกคนที่ยกมือไหว้ แล้วก็เก็บไว้เก็บไว้ หลายๆ เขาจะไปกันเป็นทริปอย่างเงี้ย ไปกันเป็นทริปแล้วก็เยอะๆ เขาก็จะให้แล้วก็จะเก็บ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 ไว้ ใช่ไหมคะทุกคน ขนมนั้นน่ะ มันเป็นขนมที่อร่อยสำหรับเราที่เรายังไม่เคยกิน แล้วเราสามารถที่เก็บกินได้นานมากนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นขนมที่เราหาซื้อยาก แล้วเราก็เก็บกินได้หลายวัน เราไม่รู้จักแม้กระทั่งก๋วยเตี๋ยว เศร้ามาก เราไม่เคยดูหนังนะคะ เพราะว่าไม่มีทีวี ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีอะไรเลยในหมู่บ้าน เราไม่รู้เลยว่าอาชีพแต่ละอาชีพมีอะไรบ้าง เราไม่รู้ เรารู้เพียงแค่ว่าผู้ใหญ่ใจบุญที่มาหาเราอ่ะ เข้ามาด้วยความหวังดี เราดีใจที่พวกเขามา เราดีใจทุกครั้งที่พวกเขามา เราจะได้กินอาหารดีๆ เราจะได้มีชุดสวยๆ เราจะมี เราจะมี อ่า รองเท้า เพราะผู้ใหญ่ใจดีที่เข้าไปในหมู่บ้านเขาจะเอาชุดมือสองหรือว่าชุดใหม่ๆเข้าไป นั่นคือ อะไรรู้ไหมคะ สำหรับเราเก่าของเขาแต่โคตรใหม่ของเราเลยค่ะทุกคนใหม่มากๆสำหรับเรา แล้วมันจะเป็นชุดที่เรารักแล้วก็เราเอากลับไปแล้วเราบอก เสื้อตัวนี้สวยชอบใหม่มากเราจะพับเก็บไว้อย่างดีเลยค่ะทุกคน นั่นคือชีวิตของเราจริงๆ แล้วใครที่ว่า ชาวดอยมีไฟฟ้าใช้ไปทำไมอาจจะใช้ทำอะไร ก็อยากจะถามกลับเหมือนกันนะคะว่าคุณมีไฟฟ้าในบ้านคุณใช้ทำอะไรนะคะ แต่สำหรับเราแล้ว หลายคนบอกว่าชาวดอยไม่มีไฟฟ้าก็อยู่ได้ แต่จริงๆแล้วเราก็ต้องการนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะ การที่เรา เราอยู่ในความมืดอ่ะ เรามองอะไรไม่ค่อยสว่างอ่ะ เราจะทำอะไรก็ไม่สะดวกถูกไหมคะ แล้วยิ่งหน้าฝนนะคะทุกคน การที่เราจะไปหาฟืนเนี่ยไม่ใช่จะไปตัดไม้อะไรก็ได้นะคะ เราจะต้องไปหาไม้ที่ไม้แห้งๆกิ่งไม้แห้งๆที่มันร่วงลงมาแล้วก็เอามาเก็บเอามาตากแดดอีกทีนึงเพื่อที่เราจะมาจุดไฟเป็นเชื้อเพลิงเอาไว้หุงข้าวกินทำอะไรต้มน้ำต้มอะไรอย่างเงี้ยมาใช้หุงในการหุงต้ม แต่ถามว่าถ้าเกิดเป็นหน้าฝนล่ะ เราจะทำยังไงเราจะหุงข้าวอะไรฝืนฟืน มันก็ที่เราเอาไปเก็บข้างนอกมันก็จะเปียกจะแฉะมันก็จะยากในการที่เราจะจุด ไฟนะคะ ในการหุงข้าว นั่นคือไฟฟ้ามีความจำเป็น กับเราทุกคนนะคะชาวดอยเองก็มีความจำเป็น นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปว่าอย่างนั้นนะคะก่อนที่จะว่าก็ช่วยคิดนิดหนึ่งนะคะ ในฐานะที่ พลอยก็อยู่ในจุดๆนั้นมาก่อนพลอยเข้าใจดีเพราะว่าในเวลาที่ฝนตกในเวลาที่เราอยู่ในความมืดแล้วเราจำเป็นต้องลุกขึ้นมาทำอะไรใน ในที่มืดๆต้องลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำต้องลุกขึ้นไปไหนทำอะไร ลุกขึ้นมาตีสี่ตีห้าหุงข้าวไฟก็ไม่มีมันเหมือนกับว่าเราตาเราหลับตาเดินในความมืดอะ ประมาณนั้นเลยค่ะเพราะฉะนั้น ชาวดอยทุกคนเขาก็ต้องการไฟเหมือนคุณนะคะ ถนน ไปทีนี้เหมือนคลื่นนะคะมาปึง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 อย่างนี้เลยนะคะแบบหลุมบ่อโห กลับไปถึงบ้านเลยว่า คือ เอวเนี่ย ลำตัวนี่ระบมไปทั้งตัวนะคะทุกคน เนื่องจากว่าหลุมบ่อเต็มไปหมด ค่ะ ชาวดอยก็มีความรู้สึกเหมือนกันนะคะ และที่สำคัญนะคะ การที่พี่พิมพ์เขาเอาโทร เอ่อ โทรทัศน์ทีวีไปมอบให้กับหมู่บ้านเขา เพื่อให้เด็กๆเหล่านั้นจะได้มีโลกกระทัดที่กว้างขึ้น ในเวลาที่เขามองเห็นสื่อต่างๆที่ผ่านทีวีนะคะ พลอยก็อยากจะบอกว่าในตรงเด็กๆ สมัยตอนที่พลอยเด็กๆ ไม่มีโทรทัศน์ ไม่มีทีวี ไม่มีอะไรเลย ชีวิตของเราเราก็วาดไม่ได้ว่าอนาคตเราอยากจะเป็นอะไร การศึกษาในที่นี้เรายังไม่รู้เลยว่าการเรียนมหนึ่ง ปสอง ปสาม ปสี่ ปห้า ปหก แล้วเราจะไปที่ไหน เราจะใช้ชีวิตแบบไหนนะคะ ก็ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนี่แหละ ตอนเด็กๆ เขาเอาพวกสื่อหนังสือต่างๆ เอาไปให้กับโรงเรียนที่พอเรียนอยู่ มีทั้งหนังสือ มีสาระความรู้ หนังสืออ่านเล่นๆ หนังสือนิทาน หนังสืออะไรต่างๆ นิตยสารนะคะ ตอนเด็กๆ พลอยก็จะไปเปิดหนังสือนิตยสาร ที่มันมีข่าวๆต่างๆ พลอยเปิดเปิดเปิด แล้วรู้ไหมคะ พลอยไปเจอภาพภาพหนึ่งมา นั่นคือภาพที่เขา เขาใส่ชุดครุย เขาใส่ชุดครุยนะคะ แล้วเขาก็ใส่หมวกรับปริญญา สวยมาก มันเป็นภาพที่พลอยเห็นแล้ว มันสวยมาก แต่เราไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร แล้วเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะต้องทำแบบไหน เพื่อที่เราจะมีชุดนั้นใส่ แต่ในใจลึกๆ เราเก็บภาพนั้นมา เราเอากรรไกรตัด เอารูปนั้นมา ไปแปะไว้ตรงบ้านฝา เอ่อ หัวนอนเรา บ้านก็ไม่ได้เป็นบ้านปูน เป็นบ้านไม้ไผ่ธรรมดา ที่หน้าหนาวก็ลมเข้ามาก็จะหนาวมาก หน้าฝนหลังคามุงด้วยหญ้าคาบ้าง ใบ ใบอะไรนะ ใบตะคออะไรนั้นบ้าง หน้าฝนบางที ฝนตกหลังคารั่วมา เราต้องวิ่งไปนอนกันไปกอง ไปกองเพื่อที่เราจะไม่เปียก เอารูปนั้นอะไปแปะไว้ข้างฝา แล้วก็บอกกับตัวเองว่า วันหนึ่ง ฉันจะไปใส่มัน นั่นคือ ความฝันของเด็กๆ เมื่อเขามองเห็น นะคะ นั่นคือความฝันของพลอยเองเมื่อพลอยมองเห็นสื่อผ่านแค่หนังสือ ไม่ได้ผ่านทีวี ไม่ได้ผ่านเสียง มีเพียงแค่ตัวหนังสือ ตัวหนังสือแล้วก็รูปภาพ มาทำให้เด็กๆเหล่านั้นเห็นภาพนั้น เกิดความรู้สึก เอสทีฟตัวขึ้นมา ที่อยากจะ อยากจะมีวาดอนาคตออกมาได้ว่าอยากจะเป็นแบบนั้น อยากจะเป็นแบบนี้ การที่พี่พิมพ์เอาทีวีไปให้ เมื่อเขาเปิดดู เขาเห็นสื่อ เขามีฟังทั้งเสียง เขาเห็นทั้งรูป เขาก็จะได้วาดอนาคตของเขาได้ดีขึ้นกว่าเดิม นะคะ ในฐานะที่ เราอยู่ในจุดๆนั้นมา เรารู้สึกขอบคุณทุกครั้งที่มีผู้ใหญ่ใจดีเข้าไปนะคะ เข้าหน้าหนาวเราหนาวมาก ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนำผ้าห่มเสื้อกันหนาวไปให้กับเรา เรารู้สึกอบอุ่น เรารู้สึกขอบคุณเขาทุกครั้งที่เขามีน้ำใจเขารักเราทั้งที่เราอยู่ใน ป่าในดงในที่ที่แบบไม่มีใครคนอื่นก็มองเห็น เราขอบคุณ และพี่พินทำให้พลอยเห็น แล้ว พลอยรู้สึก ขอบคุณพี่พิมพ์มาก จริงๆ แล้วไม่ใช่แค่ตัวพลอยคนเดียวที่รู้สึก ประทับใจรู้สึกขอบคุณพี่พิมพ์ เชื่อว่าเด็กดอยอีกหลายคนที่เขาชื่นชมในตัวพี่พิมพ์นะคะ คนอื่นแล้วขอบคุณพี่พิมพ์ที่พี่พิมพ์เป็นแรง บันดาลใจให้กับ พลอย ในการที่เขาทำความดีแบบไม่ย่อท้อ แม้ใครจะว่ายังไง แม้ใครจะพูดถึงพี่พิมพ์แบบไหน พี่พิมพ์ก็ ยังยึด มั่นในในการทำความดี นั่นคือเป็นสิ่งที่ พี่พิมพ์แม่งเป็นพี่พิมพ์ที่เป็นพี่สาวที่โคตรโคตรสุดๆเลยว่ะ จริงๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ พลอยก็ ขอหยุดเพียงแค่ตรงนี้ก่อน พลอยแค่ฝากถึงคนที่ บอกว่าชาวดอยมีความจำเป็นไหมกับไฟมีความจำเป็นไหมกับการมีนั่นนี่นี่นั่น เรามองถึงชีวิตของตัวเองนะคะ ว่า ก่อนที่คุณจะว่าใครคุณมองชีวิตของคุณดีหรือยังนะคะ การที่เราพี่พิมพ์ทำให้เด็กดอยหลายๆคนหลายสิบคน มองเห็นถึงอนาคตวาดอนาคตได้ นั่นคือเป็นการช่วยเหลือ การมีน้ำใจที่ยิ่งใหญ่จนที่เราชาวดอยจะหาคำมาขอบคุณพี่พิมพ์ได้เลยนะคะ ขอบคุณพี่พิมพ์ที่เลเห็นถึงคุณค่าชีวิตของคน ขอบคุณจริงๆค่ะ ฝากถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ ชีวิตคนเรา ก็มีค่าทุกคนนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในเมือง หรือว่าอยู่บนดอย หรือว่าจะอยู่ที่ไหน เขาก็คือมนุษย์ เขาก็คือส่วนหนึ่งของแผ่นดิน บางคนบอกว่าชาวดอยเป็นชนกลุ่มน้อย ที่ย้ายถิ่นฐานมาจากที่นั่นที่นี่ เอาจริงๆนะ บางคนเขาก็บางพบุรุษเขาก็อยู่ที่ไทยนี่แหละค่ะ เราอย่าดูถูกความเป็นมนุษยชาติของเรากันเลยนะคะ ถ้าพลอยมีกำลังมากพอ พลอยก็จะทำแบบพี่พิมพ์ค่ะ ณ ตอนนี้พลอยไม่สามารถที่จะทำได้เท่ากับพี่พิมพ์ แต่พลอยก็เริ่มจากการที่เราเอ่อพลอยเป็นเด็กกตัญญูให้กับครอบครัวค่ะ ทำงานดูแลครอบครัวให้ดี เพื่อที่จะไม่ได้เป็น เพื่อที่จะไม่เป็นภาระของสังคม เขามีบางคนเป็นตำรวจ บางคนเป็นคุณครู บางคนเป็นพยาบาล บางคนค้าขาย บางคน เป็นทหาร ตำรวจ เพราะอะไร เขาก็เกิดมาบนดอยนั่นแหละเหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เขาทำ เขาทำแล้วเขามีอาชีพ เขาเติบโตแล้วเขามีอาชีพได้เพราะอะไร เพราะว่าเราเจอสังคมที่ดีที่เขาหยิบยื่นโอกาสให้กับเรา มันก็เลยเราเห็นภาพ มันทำให้เรามีกำลังใจ มีแรงบันดาลใจที่เราอยากจะเป็น ที่เราอยากจะวาดอนาคตของเราให้ได้ดี ให้ ให้มีพยายามกระตุ้นตัวเอง ให้มีอาชีพ ให้มีอนาคตที่ดี เพื่อที่เราจะกลับมาช่วยเหลือครอบครัวอย่างที่ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆคนมาช่วยเหลือเราสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็แค่อยากจะมาขอบคุณพี่พิมพ์และก็ทุกๆคน แล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่เข้าอกเข้าใจเห็นถึง เห็นถึงความสำคัญของเด็กดอยนะคะ เห็นถึงความสำคัญของชีวิตของมนุษย์ทุกๆคน พลอยก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ไม่รังเกียจเด็กดอยอย่างพลอยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย